ซื้อที่ดินบน Metaverse ซื้อที่ไหนอย่างไร ใครซื้อได้บ้าง ถ้าอยากรู้ต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการ Meta Alert รายการที่จะคอยอัปเดตความรู้และข่าวสารเกี่ยวกับโลกของ Metaverse ให้ทุกคนได้เข้าใจมันมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีม Metaverse Thailand ด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยสามารถมีพื้นที่ของตัวเองได้บน Metaverse แล้วนะคะ เพราะว่า Metaverse Thailand มี Public Sales Phase 2 อยู่ค่ะ โดยจริงๆ เนี่ยเริ่มมีมาตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมแล้ว เพราะฉะนั้นรอช้าไม่ได้แล้วนะคะทุกคน Metaverse Thailand กับ Bitkub Chain เขามีการจับมือกันเปิด Public Sale ค่ะทุกคนง่ายๆ ก็คือประกาศเปิดขายพื้นที่ดินชุดใหม่ให้คนเนี่ยเข้าไปใน Metaverse แล้วก็ไปเลือกซื้อไปจับจองพื้นที่ของตัวเองกันได้ ซึ่งพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ คือบริเวณอโศกและพร้อมพงษ์ค่ะ โดยมีพื้นที่ขายมากกว่า 8905 เฮกค่ะทุกคน แต่ถ้าใครไม่รู้นะคะว่า Hex คืออะไร เดี๋ยวจะมีบอกตอนหลังค่ะ มาที่คำถามแรกกันเลยค่ะ ใครบ้างที่สามารถซื้อที่ดินบน Metaverse Thailand ได้คำตอบก็คือ ใครก็ตามที่มีสกุลเงินดิจิตอลที่เขาต้องการค่ะ ใครยังไม่รู้ว่าสกุลเงินดิจิตอลคืออะไร อย่าลืมกลับไปปูพื้นฐานกันในรายการ Cryptocurrency EP 1 ตามลิงก์นี้นะคะ มาต่อกันเลยค่ะ โดยสกุลเงินดิจิตอลที่เขาต้องการนะคะ มีอยู่ 3 เหรียญด้วยกันคือเหรียญ KUB MVP Coin และ KUSDT นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ที่มี 1 ใน 3 เหรียญนี้เนี่ยก็สามารถซื้อที่ดินบน Metaverse Thailand ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ โดยวิธีการโอนเหรียญนะคะ ก็คือเข้าไปซื้อเหรียญ KUB บน Bitkub แล้วก็ส่งเข้ากระเป๋าผ่าน Bitkub Chain ได้เลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ Metaverse Thailand แล้วเชื่อมต่อ Wallet บนระบบ Bitkub Chain โดย Metaverse Thailand เนี่ยจะรองรับทั้งกระเป๋า metamask และ Bitkub Next ค่ะ แล้วก็เลือกกระเป๋าที่เราต้องการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็ไปเลือกกดที่ Buy and Sell ค่ะ ทีนี้พอเข้ามาในแผนที่นะคะ ก็จะเห็นพื้นที่สีต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะ โดยสีแต่ละสีนะคะ จะบอกสถานะของแต่ละที่ดินค่ะ อย่างเช่น สีเหลืองอ่อนคือมีเจ้าของแล้ว สีน้ำเงินที่ดินของเราเป็นต้นค่ะ ส่วนถ้าเรามองหาที่ดินที่ยังไม่มีใครซื้อนะคะ ก็มองหาพื้นที่สีเทาแล้วก็กดซื้อได้เลยค่ะ โดยข้อแม้ในการซื้อนะคะ คือต้องซื้อ3 เฮกขึ้นไปค่ะทุกคน โดยต้องซื้อติดกันห้ามกระจายแยก แล้วก็สามารถซื้อได้สูงสุด 100 เฮกต่อ 1 ธุรกรรมค่ะ ถามว่า hex คืออะไรพลอยขออธิบายง่ายๆว่าเป็นเหมือนการแทนค่าขนาดของพื้นที่ค่ะ ในโลกจริงเนี่ยเราแทนค่าของพื้นที่ว่า 1 ตารางวา 2 ตารางวา ในโลก Metaverse Thailand ก็มีการแทนพื้นที่ว่า1 hex 2 hex เป็นต้นค่ะ โดยลักษณะของ hex นะคะจะมีลักษณะเป็นรูปบล็อกหกเหลี่ยมค่ะ โดย1 hex นะคะจะมีขนาดเท่ากับ 10.975 ตารางวานั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ย1 hex ราคาเท่าไหร่ คำตอบคือตามนี้เลยค่ะ 1 hex นะคะจะมีราคาเท่ากับ 3 ครับ 33 KUSDT และ 333 MVP Coin นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เหรียญ KUB ในการซื้อเนี่ยขั้นต่ำมัน 3 hex ขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้ 9 KUB ขึ้นไปค่ะ โดยวันนี้ตอนนี้นะคะ ราคาของคัพเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 92 บาทไทยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นประมาณ 800 กว่าๆ828 บาทค่ะ เมื่อเรากดซื้อที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอระบบมันยืนยันการธุรกรรมประมาณ 30 วินาทีค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะอัปเดตว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่ดินบน Metaverse Thailand ภายใน 3-5 นาทีค่ะ รู้อย่างนี้แล้วรีบไปจับจองซื้อพื้นที่ดินกันนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าใครมาก่อนได้ก่อนค่ะ เพราะเขาเปิดวันละ 2 รอบเท่านั้นคือรอบเที่ยงและรอบ 2 ทุ่มค่ะ โดยจะเปิดเป็นรอบละ 30 นาที แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อพื้นที่ดินบน Metaverse Thailand มาเช็คกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube และอื่นๆค่ะ นี่หลายๆคนคงสงสัยว่าแล้วเราจะมีที่ดินบน Metaverse ไปทำไมอ่ะมีจริงก็ไม่มีจริง EP นี้พูดได้ฟังไม่ทัน แต่ EP หน้าสัญญาจะมาพูดถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการมีที่ดินบน Metaverse แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้กันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาต่อไปนะคะ วันนี้ Meta Alert ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย